ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างผ่อนรถหรือผ่อนมอเตอร์ไซค์แต่ผ่อนเดือนละ 3,400 บาท คุณจะเลือกอะไรครับ ถ้าคำตอบของคุณคือผ่อนรถ มาดูกันไหม ว่าคุณจะได้รถประมาณไหน รถคันนี้เป็นรถมือ 2 แล้วก็เป็นรถ 2 มือ อันดับแรกจัดไฟแนนซ์ผ่อนหมดก็โอนเป็นชื่อลูกค้า ลูกค้ารายแรกมาขายให้ผม ผมขายลูกค้ารายที่ 2 ที่ร้านไป ผ่านไป 2 ปีกว่าๆลูกค้าที่ผมขายไปก็เอารถกลับมาขายผม เท่ากับมีเจ้าของใช้รถคันนี้ 2 คน ผู้หญิงทั้งคู่ใช้รถรักษาทั้งคู่ ง่ายๆครับ รถคันนี้จดทะเบียน 16 ตุลาคม 2555 ปี 2012 ตรงปีนะครับ ลำดับที่ 4 เนี่ยก็คือคุณวัฒนายุวาวุฒิ อันนี้เป็นลูกค้าที่ซื้อไปจากที่ร้านผมนะครับ และเขาก็ผ่อนหมดครอบครองกรรมสิทธิ์รถคันนี้วันที่ 20 มิถุนาปี 65 ก็คือปีนี้นั่นเอง ทีนี้ไปดูหน้า 18 ดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือไม่จริง อันดับแรกเนี่ยเป็นธนาคารธนาชาติแน่นอน แล้วธนาชาติผ่อนให้กับลูกค้ารายแรกที่ผ่อนหมดเห็นไหมครับ วันที่ 23 มกราคม 58 โอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารธนาชาติ เขาก็โอนให้คนที่ผ่อนรถเขาหมดนี่แหละครับ หลังจากนั้นปลายทางไปจังหวัดสุราษฎร์ ก็คือผมซื้อรถมาแล้วก็ย้ายมาใช้ป้ายสุราษฎร์ครับ หลังจากนั้นก็มีการโอนนะครับกรรมสิทธิ์จากนางพีรยาหานพาณิชย์ ก็คือลูกค้ารายแรกที่ผมซื้อมานี่แหละ ผมก็โอนไปให้ลูกค้ารายที่ 2 ที่ซื้อผมไป โอเคปะหลังจากนั้นลูกค้าที่ซื้อผมไปผ่อนหมดวันที่ 20 มิถุนายน 65 ก็ปีนี้ที่เพิ่งผ่านมานั่นเอง เขาก็โอนจากธนาคารมาเป็นลูกค้าผม แล้ววันนี้ลูกค้าผมก็เอากลับมาขายผม เรื่องประวัติถือว่าเคลียร์เลยนะครับ ใสๆสารรถก็ครบถ้วนเลยนะครับ มี book service คู่มืออะไรทุกอย่างกุญแจสำรองครบ ภาษีมันจะหมดวันที่ 16 ตุลาปีนี้แล้วนะครับ อีกประมาณสัก 2 เดือนนิดๆ เดี๋ยวผมต่อให้เป็นตุลาคมปี 66 เลยดีไหม ดีนะ น่าจะดีแหละ ปัญหาเดียวของใครก็ตามที่จะซื้อรถคันนี้นะครับ ก็คือคุณขับเกียร์ธรรมดาเป็นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณขับเกียร์ธรรมดาเป็น คันนี้ผ่อนแค่ 3,400 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ยิ่งถ้าใครมีประวัติเครดิตดีด้วยเนี่ย รถคันนี้ออกรถแค่ 4,000 บาทนี่คือจบเลยนะ เฮ้ย ออกรถ 4,000 บาท ผ่อนเดือนละ 3,400 บาท เฮ้ย แอร์เย็น เพลงเพราะ เบาะนิ่ม ฝนตกไม่เปียก แดดออกไม่ร้อน คุณคิดว่าคุณสนใจไหมล่ะครับ กับรถที่สภาพโครงสร้างเดิมๆดีๆแบบนี้รู้รายละเอียดทั้งหมดแล้วยังมีตรงไหนกังวลใจอีกบ้างไหมครับ คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ดาวก็ถูก 4,000 ผ่อนก็ 3,400 ทำไมมันถูกจัง เขาเอารถอะไรมาหลอกขายเราหรือเปล่า ไม่ใช่เอาไปแล้วต้องไปซ่อมอีก ยืดยาวบานปลายนะ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ใช่ครับ อย่างนั้นไม่ไหวแน่นอน ผมจะเล่าให้ฟัง รถคันนี้ผมรับมา QC แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก กรองแอร์ กรองอากาศ แบตเตอรี่ เช็คเรื่องสายพานท่อยาง ระบบช่วงล่างทุกอย่างให้พร้อมใช้ ทุกระบบคุณเอาไว้ใช้งานได้ตามปกติแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนั้นหลังการขายผมรับประกันให้อีก 1 ปี ถ้าเกิดว่าเครื่องพังเกียร์พังผมรับผิดชอบให้แล้วคุณวิ่งไปเลย 10,000 กิโล ครบ 10,000 กิโลแล้วคุณต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหม ไม่ต้อง คุณเข้ามาเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีก 1 ครั้ง ถ้าอยู่ใกล้ไม่เป็นปัญหาครับ ส่งบิลมา ไปถ่ายน้ำมันเครื่องใกล้บ้าน ส่งบิลมา เดี๋ยวโอนตังไปให้ ก่อนขายเดี๋ยวผมจะไปสปาซักเบาะฟอกพรม อบโอโซนฆ่าเชื้อพ่นกันสนิมสูตร water base ให้ ขัดสีปรับสภาพผิวให้สวยๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเคลือบแก้วให้ด้วย ค่าโอนทะเบียนรถยนต์ ภาษีกำลังจะหมดเดือนตุลาคมนี้เดี๋ยวต่อให้เป็นปี 66 ไปเลย ค่าดำเนินการทำสัญญาไฟแนนซ์ ค่าบริการส่งรถถึงบ้านทั่วไทยทุกอย่างผมรับผิดชอบให้ทั้งหมด เอาเป็นว่าถ้ามันช่วยคุณประหยัดเงินในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ได้ ทักมาครับ ผมการันตีว่าคุณได้รถดีใช้แน่นอน คำถามข้อเดียวที่คุณต้องถามตัวเองให้ได้คือ ขับรถเกียร์ธรรมดาได้เปล่า ถ้าได้โคตรคุ้มอ่ะ เคปะแล้วใจกันใหม่เจอกันใหม่ สวัสดีครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ข้อดีของเจ้ารถมิราจเนี่ยก็คือเป็นรถที่ภายนอกดูเล็กกระทัดรัด เข้าซอกเข้าซอยหาที่จอดง่ายคล่องตัว แต่ภายในความกว้างขวางถือว่าโอเคนะครับเนี่ยนั่งหัวเนี่ยก็ไม่ติดเลย แล้วก็ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะเป็นอีโคคาร์นะครับ เกียร์ธรรมดาได้เรื่องของอัตราเร่งที่ทันใจด้วย สับเกียร์ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ ใครสนใจก็ลองดูแล้วกันนะครับ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย